สวัสดีครับก็เปิดประชุมนะครับสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 27 มกราคมนะฮะ 2558 นะครับตัวแรกก็คือเป็นตัว VGI นะครับ มันไม่ลง ก็เป็นในเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการนะครับก็คาดว่าในไตรมาส 3 เนี่ยเราไม่น่าจะเห็นกำไรนะครับ เติบโตขึ้นนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับโดยเราคาดว่าตัวกำไรเนี่ยจะปรับลดลงนะฮะถ้าดูในแง่ของกำไรปกติเนี่ยจะปรับลดลง 16% year on year นะครับโดยสาเหตุเนี่ยมาจากตัวรายได้เนี่ยคาดว่าจะทรงตัวทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับเนื่องจากว่ารายได้บนระบบ BTS แล้วก็ในอาคารสำนักงานเนี่ยยังเห็นการเติบโตที่ดีนะครับแต่ก็จะถูกฉุดด้วยรายได้จาก Modern Trade นะครับที่ลดลงนะฮะเนื่องจาก โฆษณาในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับยังไม่ฟื้นตัวนะครับอีกทั้งเขาก็จะหมดสัญญาการขายโฆษณาในพื้นที่ sales floor กับ เทสโก้โลตัสในสิ้นมกรา57นะครับก็เลยทำให้ไม่ได้เน้นพื้นที่ในการขายในบริเวณดังกล่าวนะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้เนี่ยไม่ได้เติบโตขึ้นนะครับโดยคาดกำไรปกติเนี่ยจะอยู่ที่267ล้านนะครับทรงตัว Q on Q แล้วลดลง 16% year on year นะครับแต่เนื่องจากในไตรมาสนี้เนี่ยเขาจะมีกำไรจากการขายตัว Marco Wall 1นะฮะออกมา จะมีกำไรหลังภาษีเนี่ยอยู่ที่40ล้านนะครับก็ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยมองว่าจะขึ้นไปเป็น307ล้านก็ทำให้ year on year เนี่ยยังคงทรงตัวอยู่ได้นะครับในไตรมาส 4นะครับเราคาดว่าน่าจะเห็นการอ่อนตัวลงทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับเนื่องจากฤดูไตรมาส 4เนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่อ่อนที่สุดของปีนะครับแล้วก็ยังไม่มีพื้นที่โฆษณาใน sales floor ของ Tesco Lotus นะฮะที่จะเห็นผลเต็มไตรมาสนะครับ โดยเรามองว่าในแต่ละไตรมาสเนี่ยรายได้จากตัว sales floor ของ Tesco Lotus เนี่ยก็มีรายได้ไม่น้อยกว่า 120-130 ล้านในแต่ละไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลในกระทบในแง่ของตัว กำไรตัวรายได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าการกลับมาดีเนี่ยของเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยน่าจะคืออยู่ในครึ่งปีหลังของปี 58 นะครับซึ่งก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจที่คาดการณ์กันว่าน่าจะฟื้นตัวในครึ่งปีหลังนะฮะซึ่งก็จะส่งผลดีกับ VGI นะครับรวมไปถึงก็ทำให้ สื่อโฆษณาในกลุ่มอื่นๆเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาชดเชยรายได้ที่หายไปจาก Tesco Lotus ได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีปัจจัยบวกที่รออยู่ก็คือในเรื่องของการเจรจาเข้าบริหารป้ายขนาดใหญ่หน้า Tesco Lotus นะครับ2ก็คือในเรื่องของการเข้าซื้อกิจการหรือถือหุ้นในบริษัทอื่นที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะฮะซึ่งก็มีหลายดีลที่กำลังคุยกันอยู่3ก็คือในเรื่องของอาคารสำนักงานนะฮะที่อาจจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปโฆษณามากขึ้นแล้วก็4ในเรื่องของการเข้าบริหารพื้นที่โฆษณาใน7สถานีส่วนต่อขยายนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยยังรอการเซ็นอนุมัติจากกทม.อยู่นะครับเรายังคงคาดการณ์นะครับ กำไรในปี 58 ไว้เหมือนเดิมก็คืออยู่ที่ 94 ล้านลดลงประมาณสักเกือบ 5% นะครับส่วนปี 59 นะครับก็คาดว่ากำไรจะโตขึ้นประมาณ 25% นะครับมาอยู่ที่ 1,366 ล้านนะครับบนวิธี Sum of the Parts เนี่ยเรายังคงให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่เดิมก็คือ 10.30 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำขายนะครับ ครับถัดมานะครับก็เป็นตัว KCE นะครับ เป็น Market News นะครับก็แนวโน้มการดำเนินงานในไตรมาส 4 นะครับคาดว่ายอดขายเนี่ยจะลดลงราว 9% เทียบ Q on Q นะครับออกมาอยู่ที่ 2,716 ล้านบาทนะฮะจากช่วงปกติของกลุ่มส่งออกแต่คาดว่าจะเห็น Margin ที่ดีจากต้นทุนลดลงแล้วก็คาดจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษในโรงงานแห่งใหม่เกิดขึ้นนะครับก็คาดกำไรจากการคาดจะมีกำไรจากการปรับมูลค่าเงินลงทุนนะครับตามมูลค่ายุติธรรมตามมาตรฐานบัญชีนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากเขาได้เข้าซื้อเงินลงทุนในสิงคโปร์เพิ่มขึ้นเป็น 100% นะครับก็คาดว่าจะมีการบันทึกกำไรจากเงินลงทุนตรงนี้เข้ามาสักประมาณ100ล้านนะครับแต่ก็ไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับเข้ามาในรายการดังกล่าวนะก็คาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาสนี้เนี่ยจะออกมาอยู่ที่535ล้านหรือลดลง 13% Q on Q โรงงานแห่งใหม่นะครับจะเริ่มการผลิตแล้ว เริ่มการผลิตแล้วนะครับก็คาดว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะใช้กำลังการผลิตเพียง 30% เท่านั้นนะครับแล้วก็คาดจะมีกำไรได้ในช่วงของไตรมาส 2 เป็นต้นไปนะครับทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะครับโดยมองราคาพื้นฐานปรับราคาพื้นฐานของตัว KCE ขึ้นเป็น 51.50 บาทนะครับตัวที่2นะครับก็คือตัวการบินไทยนะครับก็เขาได้มีการแจ้งปฏิรูป บริษัทนะครับเพื่อความอยู่รอดแล้วก็หยุดปัญหาการขาดทุนนะครับโดยแบ่งเป็น3ขั้นตอนนะครับโดยกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ทั้งหมด6ด้านนะครับ3ขั้นตอนก็ประกอบไปด้วย1นะฮะในเรื่องของการลดขาดทุนให้เร็วที่สุดนะฮะโดยยกเลิกเส้นทางหรือเส้นเที่ยวบินนะฮะที่ขาดทุนแล้วก็ไม่มีศักยภาพในการทำกำไรนะครับแล้วก็ลดกำลังการผลิตลง 10% แล้วก็เร่งสร้างรายได้นะฮะจากเส้นทางที่ได้เปรียบรวมถึงหารายได้เสริมนะครับ2ก็คือในเรื่องของการสร้างความแข็งแกร่งให้ในการแข่งขันนะฮะโดยเพิ่มสมรรถนะในผลิตภัณฑ์นะครับบริการแล้วก็บุคลากรแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานโดยยังคงให้บริการเป็นสายการบินเต็มรูปแบบอยู่นะครับ3ขั้นตอนที่3คือการขยายธุรกิจเพื่อการเติบโตแล้วก็มีกำไรในระยะยาวนะครับซึ่งในขั้นตอนที่3เนี่ยก็จะกำหนดกลยุทธ์6ด้านนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการปรับปรุงเครือข่ายเส้นทางบินปรับปรุงฝูงบินนะครับรวมไปถึงการหารายได้จากการพาณิชย์อื่นๆเข้ามานะครับการปฏิรูปของตัวการบินไทยเนี่ยเรามองว่าถือเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เข้าใจปัญหานะครับเรามองว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีแต่ก็คาดว่าการบินไทยเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายจากการปรับปรุงเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงอาจต้องได้รับเงินสนับสนุนนะครับจากภาครัฐเพื่อความแข็งแรงแล้วก็สามารถทำได้ตามแผนแม้มองในระยะยาวเนี่ยจะดีนะครับแต่เนื่องจากระยะสั้นเนี่ยก็ยังคงกังวลต่อค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการลดพนักงานหรือว่าการขายฝูงบินออกไปนะฮะอีกทั้งธุรกิจเองเนี่ยก็มีการแข่งขันที่สูงนะครับก็อาจจะกดดันในเรื่องของการดำเนินงานตามแผนต่างๆนะครับ เราก็ยังคงแนะนำขายนะครับโดยให้ติดตามในเรื่องของการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนว่าจะสำเร็จตามที่ได้ กำหนดรูปแบบไว้หรือไม่นะครับก็ปิดการประชุมนะครับ สำหรับในส่วนของ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานนะครับ ขอบคุณครับ